ผีมีจริงหรือไม่ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน หลายคนน่าจะเคยสงสัย ตั้งคำถามกับตัวเองว่าผีมีจริงหรือไม่ เราเริ่มตั้งคำถามนี้กับตัวเองตั้งแต่เมื่อไหร่ หลายคนเริ่มตั้งคำถาม หลังจากได้ดูละครที่เป็นละครเกี่ยวกับผี ละครหลังข่าว พอเราดูละครมากๆ เราเริ่มสงสัย ว่าผีมีจริงหรือไม่ จากตอนที่ตอนแรกสงสัยแค่เรื่องผี ตอนหลังก็เริ่มไปสงสัย เรื่องมนุษย์ต่างดาวมีจริงหรือไม่ พอเข้าโรงเรียนเข้ามหาลัย มีโอกาสได้ศึกษาเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์จักรวาล ศึกษาอะตอม ศึกษาจักรวาล สงสัยไปอีก ว่าจุดกำเนิดจักรวาลคืออะไร อนุภาคที่เล็กที่สุดคืออะไร สงสัยไปเรื่อยๆ แต่หลายๆท่านที่กำลังฟัง คลิปนี้อยู่ คำถามทั้งหมดอาจจะเริ่มมาจาก ผีมีจริงหรือไม่ ถ้าเราดูตามละครหลังข่าวหรือละครภาพยนตร์หลายๆเรื่อง คำนิยามคำว่าผีจากละครหลายๆเรื่องคือวิญญาณที่หลุดออกจากร่างหลังจากที่มนุษย์ผู้นั้นเสียชีวิตไปแล้ว ในหนังหรือละครบางเรื่องเนี่ยผีก็ยัง หมายถึง สิ่งที่ยังมีมวลเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีมวล สามารถ ไปจับแตะต้องวัตถุสิ่งของทำให้ของหล่น ทำให้คน ไปหลอกคนไปทำร้ายคนได้ นะอันนั้นคือภาพ ภาพจินตนาการคำว่าผีที่เราดูมาจากละครดูมาจากหนังภาพยนตร์ ในความเป็นจริงผีคืออะไร ในความเป็นจริง ผี ก็คือดวงวิญญาณของ มนุษย์ ผู้นั้นที่เสียชีวิต ไปแล้วแล้วดวงวิญญาณ ไม่ได้ไปสู่ ที่ที่เขาควรจะไป แต่ยังวนเวียนอยู่บนโลก ดวงวิญญาณหรือดวงจิตนั้น บางทีก็เป็นแค่ร่างโปร่งแสง ต้องมีตาทิพย์หรือมีกรรมผูกพันถึงจะมองเห็น แต่บางดวงจิต สามารถปรากฏกายหยาบให้คนเห็นได้ด้วย ขึ้นอยู่กับพลังของดวงวิญญาณนั้นๆ ถ้าตายใหม่ๆพลังจะเยอะ บางคนตายใหม่ๆพลังก็ไม่เยอะ บางคนตายใหม่ๆพลังเยอะ หรือบางคนมีคนทำบุญส่งบุญส่งกุศลให้เขาเยอะ เขาก็มีพลัง ผีหรือดวงวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิต แล้วไม่ไปสู่ที่ที่เขาควรจะไป ยังวนเวียนอยู่บนโลก ก็มีหลายเหตุผล มีหลายเหตุผลที่ยังวนเวียนอยู่บนโลก ท่านผู้ฟังลองนึกภาพตามนะ มนุษย์เรามีมวล บ้านเราก้อนหิน ต้นไม้มีมวล เราถึงยังเดินไปมาอยู่บนโลก เพราะว่าโลกมีแรงโน้มถ่วง แต่ดวงจิตดวงวิญญาณเขาไม่มีมวล แสดงว่ามันเป็นเหตุผลอื่นที่เขายังวนเวียนอยู่บนโลก เขาไม่ได้ยังอยู่บนโลกเพราะมีมวล แต่มันเป็นเหตุผลอื่น ถ้าใคร ถ้าใครชอบดูรายการเกี่ยวกับคนที่เขาติดต่อสื่อสารกับดวงวิญญาณได้นะ ก็หลายๆท่านก็อาจจะรู้แล้วแหละว่าดวงจิตของผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย เขาก็ต้องไปที่ที่เขาควรจะไป เช่นไปสวรรค์ ไปนรก หรือไปเกิดใหม่ทันทีนะ แล้วแต่เวรแต่กรรมที่เขาทำมา แต่คำว่าผีเนี่ย ผีคือดวงจิตที่ยังไม่ไปไหนไง คือออกจากร่างกายสังขารที่เสียชีวิตแล้วก็ยังวนเวียนอยู่บนโลกนะ วนเวียนอยู่บนโลก ไม่ได้วนเวียนอยู่บนโลก เพราะแรงโน้มถ่วงของโลกไม่ใช่ เพราะเขาไม่มีมวลแล้ว เขาวนเวียนอยู่บนโลก เพราะเขามีสิ่งผูกมัด สิ่งผูกมัดก็คือยังมีความห่วง ยังมีสัญญา ยัง ยังไม่หมดกรรมตายก่อนอายุไข มีความโกรธแค้น มันต้องมีอะไรสักอย่างที่ดึงเขาไว้ ไม่ให้เขาไปในที่ที่เขาควรจะไปนะ หรือบางคนก็อยากจะไปที่ที่ควรจะไปแหละ แต่ไปไม่ได้เพราะว่าเสียชีวิตก่อนอายุไขนะ ทีนี้คำว่าผีเนี่ย เราไปจินตนาการภาพตามละครกับภาพยนตร์มากเกินไป เราก็เลยคิดว่าผีคืออะไรก็ตามร่างกาย ร่างร่างกายอีกร่างหนึ่งที่ออกจาก ร่างกายหยาบของเราที่เสียชีวิตเนาะ แต่ในความเป็นจริง ผีเนี่ยมันเป็นไม่ใช่เมนอ่ะผีเนี่ยเขาเป็นดวงจิต ดวงวิญญาณ ที่เป็นส่วนหนึ่งของโลกวิญญาณนะเพื่อนๆโลกวิญญาณที่ดวงตาพวกเรามองไม่เห็นเนี่ย มันไม่ได้มีแค่ผีไง มันมีเทวดามีเจ้าที่ แล้วมีมีทั้งผีร้ายมีทั้งผีดี นะคือดวงวิญญาณที่ไม่ทำร้ายใครก็คือผีดี ดวงวิญญาณที่โดนพวก ชอบเล่นคุณไสยมนต์ดำเขาปลุกเสกเขาทำพลังให้พวกนี้ก็จะเป็นผีไม่ดีไปทำร้ายคน อย่างนี้เนาะ นะอันนี้คือเป็นโครงสร้างของโลกวิญญาณที่ทับซ้อนกับโลกมนุษย์ เพราะว่าสวรรค์กับนรกมันอยู่อีกมิติหนึ่งมันเป็นคนละอันกัน นะ มันไม่ได้อยู่ทับซ้อนกันแต่โลกของ ผี มันทับซ้อนกับโลกของมนุษย์ มีอีก โลกหนึ่งที่ทับซ้อนโลกมนุษย์ก็คือโลกของ เมืองบังบด หรือเมืองลับแล อันนี้เป็นตอบคำถามที่ว่าผีมีจริงไหมตอบว่ามีจริง นะจ๊ะ บางคนสงสัยเรื่องผีแล้วไม่จบ ไปสงสัยเรื่อง เอ่อกฎแห่งกรรมนรกสวรรค์ มนุษย์ต่างดาว ไปสงสัยเรื่อง ใคร เขาสร้างพีระมิดที่อียิปต์ยังไง แล้วมันมีอันนึงไม่รู้มีใครสงสัยเหมือนกันหรือเปล่าคือทำไมมันจะต้องเป็น ไดโนเสาร์ทำไมเมื่อหลายล้านปีก่อนมันต้องเป็นไดโนเสาร์แล้วทำไมไดโนเสาร์มาก่อนมนุษย์ ถูกต้องไหม บางคนพอสงสัยนี่ไม่จบสงสัยต่ออีกว่าจักรวาลนี้กำเนิดมาได้ยังไง นะเดี๋ยวเราจะค่อยๆเล่าให้ฟัง คลิปนี้เราเล่าแค่ผีมีจริงไหมตอบว่ามีจริง มีจริงแล้วก็มีความซับซ้อนโลกของผี คำพูดและ ความบริสุทธิ์ของดวงจิตคือ คือกฎ ว่าไงวะแล้วก็กฎแห่งกรรมกฎแห่งกรรมความบริสุทธิ์ของดวงจิตแล้วก็คำพูดถ้าเราไปพูดอะไรกับ โลกของวิญญาณอะ อย่างเช่นถ้าเราอยู่ในบ้านเราบอกว่าเราเราไม่อนุญาตให้ใครเข้า ก็ไม่มีใครเข้ามาได้ยกเว้นเขาจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเรา แต่ถ้าเราเรียกให้เขาเข้ามา ต่อให้ไม่มีความผูกพันกันมันเหมือนเราไปอนุญาตเขานะ เพราะว่าคำพูดเรามันเหมือนเป็น เป็นเจตนาคำพูดเรามันเป็นเจตนามัน มันให้สิทธิ์ กับดวงวิญญาณ นะมันให้สิทธิ์และไม่ให้สิทธิ์ ให้เข้าบ้านไม่ให้เข้าบ้านอย่างนี้นะ อีกสองกฎคือกฎแห่งกรรมและความบริสุทธิ์ของดวงจิต คนที่มีดวงจิตที่บริสุทธิ์นะเพื่อนๆ ต่อให้ยังไม่เสียชีวิต ต่อให้ยังไม่เสียชีวิต ต่อให้ยังอยู่ในร่างของคน เขาก็คือเทวดานางฟ้าในร่างคน คนพวกนี้เวลาเขาตั้งจิตอธิษฐานขออะไรเขาจะได้ หรือเวลาที่เขาอวยพรอะไรใครเขาจะได้นะอีกกฎหนึ่งที่เป็นกฎของโลกวิญญาณคือ จริงๆจะบอกว่ากฎของจักรวาลก็ได้ ก็คือกฎแห่งกรรม เราทำอะไรใครไว้เราต้องโดนอย่างนี้อย่างนี้ เราทำอย่างนี้กับคนนี้ไว้เขาก็จะเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราเพื่อนมันจะส่งผลทุกอย่างกับชีวิตหมดเลย เนี่ยมันคือกลไก กลไกของโลกของผี กลไกของโลกวิญญาณ กลไกของจักรวาลนะแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไป คลิปต่อไปจะตอบคำถามว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงไหม เดี๋ยวจะค่อยๆลงทีละคลิป ใจเย็นๆ สวัสดีจ้ะ